ครับ
ครับพบกับผมชนะนะครับผม
ผมจุฬา barber ครับ
ครับวันนี้เรามาคุยเรื่องเรียนเนาะมาแชร์การประสบการณ์การเรียนกันว่าตอนที่เรียนนะการฝึกฝนยังไงใช่แล้วก็การทำยังไงการฝึกฝนแต่ละคนนี่มันมีความแตกต่างกันยังไงแล้วก็การที่เราฝึก
ตอนที่เริ่มตัดผมอะ มีปัญหาอะไรบ้างมีปัญหาตรงไหนบ้างติดขัดตรงไหนบ้าง
มีปัญหาอะไรบ้าง ใช่ติดขัดตรงไหนบ้างอ่ะอย่างจุฬาตอนที่ฝึกเนี้ยมีปัญหาอะไรไหม
โอ้เยอะแยะครับใครบอกว่าไม่มีปัญหานั่นโกหกครับ
ใช่แล้วก็
เพราะ ทุกการทำงานครับย่อมมีปัญหาให้แก้เสมอเนาะ
ใช่ เมื่อไหร่ที่เราข้ามปัญหานั้นได้มันเราก็จะเป็นคนเก่ง
ใช่
แต่ถ้าเรายังแบบไม่ได้ข้ามปัญหาไปยังแบบฝึกง่ายคนที่บอกว่าฝึกง่ายผมไม่เชื่อนะครับว่า ทุกการฝึกฝนอ่ะมันมีความลำบากอยู่ในตัวเนาะ
ของผมตอนแรกเลยปัญหาอันแรกเลยขึ้นทรง
อ่ะฝึกการฝึกคืนทรงของจุฬานี่เป็นแบบไหนบ้าง
ผมเมื่อก่อนเราจะใช้
อืม
บล็อก ขึ้นทรงอย่างเดียว
ใช่
แต่เราขึ้นไปก็มือไม่นิ่งมันก็เบี้ยว <laughs> มือไม่นิ่งก็เบี้ยวแล้วตอนนั้นก็ใช้หวีไม่เป็นนะใช้เป็นแต่บล็อกอย่างเดียว
ใช่ อ๋อใช้เป็นแต่ฟันรองเนาะเอาบล็อกนั่นก็คือฟันรองนะครับ
ใช่ฟันรอง ใช้เป็นแต่ฟันรอง
แล้วแก้ยังไงอะสมมุติว่าเราขึ้นฝึกฝนยังไงการขึ้นฟันรองให้มันได้ตรงทรงแล้วก็ให้มันได้แบบได้ทรงที่ เหมาะสมสำหรับที่ลูกค้าต้องการ จุฬาทำยังไง
ผม อาศัย ฝึกมันบ่อยๆอ่ะฝึกไถให้มือนิ่งๆอย่างเงี้ย
อืมฝึกกับหัวจริงไหมหรือว่าเอายังไง
มือนิ่งๆหัวจริงเลยเพราะว่าผมไม่เคยไปเรียนไงแล้วผมก็เลยอาศัยแค่ตัดเพื่อนตัดพี่ลุง
โหสุดยอดเลยครับ อืม
ตาอะไรเงี้ย
ปูอาตาหลานอะไรเงี้ยแม่งจับจับตัดหมดอะ <laughs> โอเค
ครอบครัวอะไรก็ตัดหมดเลย ใช่เพราะว่าตอนนั้นตอนที่ผมเริ่มผมโอ้นี่ใครแบบไปขอเขาตัดขอพวกน้องๆที่ในเรียนมหาลัยอ่ะ
อืม
ผมขอจับตัดหมดตัดฟรีอ่ะตัดฟรีตัดให้ไปบริการถึงที่เลยนะถึงหอเลยนะ
จับตัดหมดอ๋อ <laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเห็นไหมครับ
โอ้มีเครื่องมือใส่กระเป๋าเนี่ย
คือคนเรามันต้องมีความแสวง คือพรสวรรค์นะมันมีอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเราไม่มีพรแสวงอ่ะมันก็จะไม่ได้มาอย่างผมนี่นะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ตอนที่ช่วงที่แบบเรียนแรกๆอ่ะ ต้องแบบยามในตึกอะไรเงี้ยเหมือนกันเลยขอเขาตัดเลยเขายังไม่ให้ตัดเลยยังวินมอไซค์หน้าบ้านเนี่ยเขายังไม่ให้ตัดเลยอาศัยแบบผมเอาผ้าห่มอะไปห่มพัดลม ไปคุมพัดลมไว้แล้วเราก็มานั่งไทยอย่างเงี้ย นั่งไทยไทยไปไทยมาจนเมียรำคาญจนเมียด่าก็มีเฮ้ยมึงทำอะไรของมึงว่าอะไรเงี้ยแต่บางทีแล้วเราก็ต้องแบบใจเราต้องสู้อ่ะเออฝึกฝนบ่อยๆทำบ่อยๆฝึกบ่อยๆจนสุดท้ายแล้วเราสามารถตัดหัวจริงได้
ใช่
อืม
นั่นแหละก็นั่นแหละทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการฝึกฝนนะครับ
แล้ว อืม ใช่
ยิ่งฝึกเท่าไหร่ยิ่งเก่ง
ใช่
ยิ่งทำเท่าไหร่ยิ่งเก่งนะครับ
อย่างจุฬาบอกเมื่อก่อนนี้จับหวีไม่ได้พลิกหวีแล้วมันแบบยังไงอะเราไม่ใช่สายหวีเนาะเหมือน
ใช่ครับ คือ เดินหวีก็เดินไม่ได้
ใช่ ผมเองก็เป็นเรียนแบบฟันรองมาเนาะมันไม่ได้ว่าเราเรียนไม่ดีนะคือ
ว่าเราเริ่ม
อะไรแล้วแต่ที่เราเรียนมามันดีหมดแต่ที่เรามาเพิ่มเติมทีหลังอ่ะคือมันทำให้ยิ่งคนเราอ่ะเก่งมากขึ้นเราอย่าคิดว่าเฮ้ยเราเรียนอย่างงู้นมาไม่ดีอย่างนี้มาไม่ดีไม่ใช่ครับผม คือ
ทุก
ทุกอย่างที่เราเรียนมาดีหมดเอามาปรับปรุงแก้ไขให้เข้ากับตัวเราอ่ะใช่
ใช่ เอามาเดป ให้มันเข้ากับตัวเราที่สุด
ใช่ครับผม
อย่างของผมผมก็จำอันนี้มานิดจำอันนี้มาหน่อย
อืม
แล้วมันก็ทำให้เราเอาไปฝึกฝนเรื่อยๆเออเราอันนี้เอออันนี้ดีว่ะเราก็เก็บไว้
ใช่ ใช
ส่วนอันไหนที่แบ่บเออไม่ work เราก็ไม่เอามัน
ใช
เอาอัน่ที่ดีๆเออสำหรับเราที่มันเหมาะสำหรับ
ที่เราถนัด
เออที่เราถนัดครับ
ใช่ อย่างผมเองก็ไม่ใช่เป็น เอาง่ายๆเนาะเราก็เพิ่งผมเข้าวงการตัดผมมานานแล้ว อย่างผมนี่ก็เพิ่งแบบเริ่มตัดผมเนาะก็คือว่า เราอยากแชร์ประสบการณ์ทุกอย่างความที่เราแบบเจอมาอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากมาแชร์ให้คนที่แบบอยากทำงานตัดผม
กำลังเริ่ม อืม
เริ่มทำงานตัดผมได้รู้เรียนรู้ว่าเออความพยายามมีความพยายามไม่พอนะครับคนต้องแสวงหาความรู้ใส่ตัว
ใช่ ครับ
อย่างที่ไหนเขาสอนไงอย่างผมมาสมัครงานเงี้ยเขาก็แบบเออเพิ่งจบมาเหรออะไรเงี้ยคือเหมือนเขาพูดเหมือนแบบ
ก็ยังไม่อยากรับนะ
ใช่เหมือนพูดไม่เหมือนเขาไม่เคยจบงานมาคือแบบจบการเรียนมาก็แบบเพิ่งจบงานมาเหรออะไรเงี้ยเหมือนพูดคำนี้บางทีมันก็
อ่า
เราก็ต้องรับให้ได้เนาะ
ใช่อย่าเพิ่งท้อนะครับ
แต่ว่า ใช่ก็ต้องหาเรื่อยๆหาพรแสวงเราเนี่ยหาร้านที่เขารับเราได้ว่า
ใช่
เราเป็น มือใหม่
ช่างใหม่นะเออ
เขา พร้อมที่จะเพิ่มเติมเราไหมให้โอกาสเราไหมใช่
ให้โอเออพร้อมให้โอกาสเราไหม
เวลาเราไปเจอที่แบบเขาแบบพูดไม่ดีใส่เราเนี่ยเราอย่าเพิ่งคิดครับเราต้องหาคนที่ให้โอกาสเราจริงๆเนาะจุฬาเนาะ
ใช่ ใช่ เราก็คิดว่าเอออันนั้นคงร้านนั้นก็คงไม่เหมาะกับเรา
ใช่
แล้วพอเออก็มาเจอร้านที่เขารับให้โอกาสเราเอออันนี้ก็เออก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
ก็เป็นสิ่งที่ดี สำหรับเราแล้วเราก็ต้องฝ่า
เออ กับเรา
ใช่
แล้วพอเออก็มาเจอร้านที่เขารับให้โอกาสเราเอออันนี้ก็เออก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
ก็เป็นสิ่งที่ดี สำหรับเราแล้วเราก็ต้องฝ่าโอกาสนั้นไว้นะไม่ใช่แบบ
เออ ใช่ อย่าไปคิดท้อนะที่ว่าเออที่เขาไม่รับเออเพราะเป็นช่างใหม่อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับก็คือว่าเออร้านนั้น
อืม ใช่ ใช่ ทุกคนต้องผ่านมาหมดอะช่างใหม่เพราะว่าก่อนที่จะเป็นช่างเก่าก็ต้องเป็นช่างใหม่มาก่อนใช่
ผ่าน ช่างใหม่ใช่ อืม
ครับผม โจลามีอะไรฝากไหมวันนี้
ผมก็อยากฝากพี่ๆน้องๆทุกคนที่กำลังเริ่มจะเรียนตัดผมนะครับผมว่าอยากฝากไว้ว่า
โอเค
อย่าเพิ่งท้อ ทำมันครับทำมันเริ่มมันฝึกฝนเรื่อยๆฝึกฝนเยอะๆแล้วมันก็จะประสบความสำเร็จเองนะครับ
โอเคสำหรับผมเองก็เหมือนกันนะครับผมก็คือว่าการที่เข้ามาอาชีพตัดผมเนี่ยมันมีปัญหาอีกหลากหลายที่ผมจะทำต่อไปเนี่ยผมจะทำเกี่ยวกับ
สู้ๆใช่ครับ
ปัญหาที่แบบช่างใหม่ประสบทั้งนั้นเลยถ้าใครอยากรู้ว่า เป็นแบบไหนบ้างเฮ้ยพี่ผมตัดผม
ควรจะรับมือยังไงบ้าง
เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมจบมาใหม่แล้วเจอปัญหาแบบนี้เป็นยังไงบ้างก็สอบถามกันมาได้เลยครับ ก็วันนี้ก็ฝากว่าถ้าเรา คิดว่าจะทำอะไรแล้วเราต้องทำให้ได้แล้วก็ต้องทำให้ต่อเนื่องนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าวันสองวันวันแรกโอ้โห
แล้วก็หยุด
เต็มร้อยวันที่สอง
<laughs> ลดมาลด
อ๋อลดเหลือ 50พอโดนคำด่าหน่อยลด 20อะไรเงี้ยเพราะว่าเราสามารถ
ใช่ อ่า
ไม่สามารถทำให้ใครถูกใจได้100คนแต่เราสามารถทำให้คน
ใช่
สัก10คนหรือว่า20คนที่ถูกใจเราแล้วมองเห็นเราให้โอกาสเรา
ครับ
ทำให้เราและเราทำงานอ่ะต้องทำให้คน10คนหรือว่าคน20คนที่เขาให้โอกาสเราอ่ะ
อืม
ให้ดีที่สุด
ใช่
ทำแล้วก็อย่าถอยนะครับผมครับวันนี้กราบสวัสดีคร
คัรับสวัสดีครับ
บ
กี่นาทีวะ